ซุปตาสาวแดนล้านนา เปิดหกดาราสาวเหนือสวยที่สุดในวงการ อันดับที่ หก พลอยชิดจันทร์ คุณแม่ลูกดกสุดแซ่บที่ไม่เหมือนใคร บอกเลยว่าสาวพลอยเป็นชาวเชียงใหม่ตั้งแต่กำเนิด ด้วยหน้าตาที่น่ารักสดใส ทำให้สาวพลอยได้เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง ด้วยการประกวดเวที Dutchie Boy and Girl สองพันสี่ จากนั้นเธอก็ได้ก้าวเข้ามาเป็นหนึ่งในกลุ่ม Power T นักแสดงดาวรุ่งของช่องสาม มีผลงานละครมากมาย แต่แล้วเส้นทางชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไป หลังตัดสินใจแต่งงานมีครอบครัวกับเคนฮุง สามีชาวฮ่องกง อันดับที่ ห้า ริชชี่อรเนตร นักแสดงสาวที่เกิดและเติบโตที่เชียงใหม่ เห็นหน้าฝรั่งแบบนี้เธอมีเชื้อสายมากถึง เจ็ด เชื้อสาย โดยคุณพ่อมีเชื้อสายไทย ฟิลิปปินส์ สวิส อังกฤษ และสเปน ส่วนคุณแม่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีน ชนเผ่าลาฮู โดยสาวริชชี่มีพี่น้องทั้งหมด สาม คน ซึ่งเธอเป็นลูกคนกลางที่มีพี่สาวและน้องชาย โดยสืบเชื้อสายมาจากคุณตาจากฟ้าชัยกอ อันดับที่ สี่ เชอรี่เข็มอัปสร นักแสดงสาวสวยมากความสามารถอย่างสาวเชอรี่เข็มอัปสรสิริสุขะ ขอบอกเลยว่าประวัติของสาวเชอรี่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เพราะเจ้าตัวสืบเชื้อสายมาจากเจ้าเมืองน่านเลยทีเดียว ซึ่งสาวเชอรี่เป็นลูกสาวของพลโทยุทธนาสิริสุขะ และเจ้านิรมิตสิริสุขะ ซึ่งแม่ของสาวเชอรี่ก็เป็นธิดาของเจ้าคำนบมหาวงศ์นันท์ อันดับที่ สาม น้ำตาลพิจักขณา นักแสดงสาวหน้าหวานตากลมโต หวานใจของหนุ่มไผ่พาทิตย์ เห็นหน้าสวยตาคมแบบนี้ สาวน้ำตาลก็เป็นคนจังหวัดแพร่นั่นเอง ความน่ารักของเธอเป็นที่เฉิดฉายตั้งแต่สมัยเป็นเฟรชชี่ เคยเป็นผู้นำเชียร์ตอนเรียนมหาวิทยาลัย อีกทั้งยังเคยคว้ารางวัลขวัญใจมหาชนในเวทีประกวดต่างๆมาแล้วมากมาย จนได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง มีชื่อเสียง และเป็นนางเอกระดับแถวหน้าของเมืองไทย อันดับที่สอง นิชาณัฐนิชา นักแสดงสาวสวยหน้าหวาน โดยมีบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยเข้าเส้นทางบันเทิง โดยการชักชวนของธนินไฟสิงห์ ขณะที่เธอมีอายุได้ สิบเจ็ด ปีนั่นเอง แต่ก็นับได้ว่าสาวคนนี้นั้นมีพัฒนาการทั้งความสามารถและความสวยไปพร้อมๆกัน แถมยังพ่วงดีกรีเป็นสาวหวานใจของนักร้องหนุ่มมาดแมน อย่างหนุ่มโตโน่ภาคินอีกด้วย บอกได้เลยว่าคู่นี้เหมาะสมกันหนักมาก อันดับที่หนึ่ง ทิสาวริธิสา เป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทยเชื้อสายจีน โดยเธอนั้นเป็นคนจังหวัดเชียงราย บอกเลยว่านางเอกคนนี้ยิ่งมองยิ่งสวย ออร่ามาเต็ม นับวันยิ่งมีเสน่ห์ ซึ่งสาวทิสาเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง ตั้งแต่เรียนอยู่ในระดับชั้นมัธยม โดยมีโอกาสได้ถ่ายงานโฆษณาหลายชิ้น และเล่นมิวสิกวิดีโอ ซึ่งในเวลาต่อมาเธอก็ได้มีโอกาสชิมลางงานละครเป็นครั้งแรก โดยได้รับการผลักดันจากผู้จัดการดาราชื่อดังอย่างเอสุภชัย และหลังจากนั้นไม่นาน เธอก็ได้เข้ามาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ดนั่นเอง